วันนี้นะคะเราอยู่ที่โครงการ Box Space รัชโยธิน มีร้านอาหารให้ทุกท่านได้เลือกชิมมากมาย ซึ่งร้านที่แบมเลือกวันนี้นะคะก็คือสามก๊กหม่าล่า ที่เลือกร้านนี้นะคะไม่ได้มีอะไรมากมายเลยคือ ปกติเป็นทาสหม่าล่าอยู่แล้วก็เลยมาลอง ซึ่งชั่งขีดขีดละ ยี่สิบหก บาททุกคน และอีกอย่างฟรีน้ำซุปได้ด้วยจ้า คือข้อดีของการที่ตักชั่งใช่ไหมคือเราอยากกินอันไหนเราก็หยิบได้ทีละนิดทีละน้อยโดยที่แบบไม่ต้องไปเสียดายว่าเออบุฟเฟ่ต์มันจะไม่คุ้มนู่นนี่นั่น ซึ่งชั่งคือทางออกที่ดีที่สุดของเรา บอกเลยว่ามาหยิบกับเพื่อนนะคะ คุ้มสุดๆ เพราะคุณสามารถหั่นกันได้เลย เลือกได้สองน้ำซุปนะจ๊ะ พวกเครื่องเคียงหรือว่าน้ำจิ้มนะคะ แนะนำเลยให้เอาน้ำจิ้มสุกี้ผสมกับน้ำจิ้มถั่ว อันนี้คืออร่อยมากโนหนึ่งเลยเจ เกณฑ์สองคนจริงปะของแบมก็จะเป็นน้ำซุปหม่าล่านะคะ แล้วของเพื่อนจะเป็นน้ำดำแล้วก็คือยัดลงหม้อแบบเต็มกราฟอะธรรมเนียมของเรานะคะ กินหม่าล่าที่ไหนต้องซดน้ำที่นั่นซึ่งหม่าล่าชุ่มคอนี่นี่นี่อันนี้ขายไม่ได้เลยทุกคนฟองเต้าหู้คือไปที่ไหนเราต้องกินตลอดอะคือมันถ้ามันลงไปอยู่ในน้ำซุปหม่าล่าแล้วคือมันคือที่สุดคือกินแล้วก็ไม่คุยกับกล้องเลยคือรู้สึกว่ามันเป็นความสุขในการกินฉันจะไม่พูดคุยกับใครเพราะฉันตั้งใจกินโยอ๋อร้านนี้เขามีบุฟเฟ่ต์สายพานด้วยนะคะ แต่ว่าตอนที่เราไปอะคือเขายังไม่ได้เอาของขึ้นสายพานก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดู ส่วนใครที่อยากได้ refill น้ำและไอติมนะคะ จ่ายเพิ่มอีกแค่ สิบสาม บาท โดยรวมนะคะ ราคาคือดีมากและถูกด้วยคุณไปกับเพื่อนคุณสามารถหารกับเพื่อนได้เลยเพราะว่าขีดละแค่ ยี่สิบหก บาทเท่านั้น